อยู่กันในเกม ARK Mobile กับผม Dark Fox แล้วเหมือนก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาเจ้า Alpha Raptor นะฮะไปฟาร์มเวลกันในเกาะคาโน่กันดีกว่านะฮะ ก็ในคลิปนี้คือก็อัดคลิปในตอนเช้าเลยนะฮะตื่นมาก็อัดคลิปเลยเพราะว่าเนื่องจากจะไม่ว่างนะฮะช่วงบ่าย อืมแล้วผมก็จะเอาเจ้าอาเจนทวิตไปแล้วกันนะอัลฟาอาเจนทวิตไปส่งที่เกาะคาโน่นะฮะเพราะว่าผมจะไม่ว่ายน้ำไปอยู่แล้วฮะเพราะว่า raptor มันว่ายน้ำช้ามากเลยนะฮะโคตรเต่าอ่ะว่ายน้ำอ่ะ อืดอาดมากฮะ โอเคคีบมาเลย ไปนะฮะบินไปเลย ก็อัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้คือก็มี buff นะฮะ buff แบบ ดามง damage แรงขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดผมไปถึงเกาะคาโน่แล้วผมจะซื้อเป็น item คูณสามนะฮะก็จะคูณเลเวลเราสามนะฮะ ก็จะฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็บินกันต่อไปแล้วกันนะบินช้ามากเลย อาเจนตัวนี้นะฮะเพราะว่า ผมก็อัพเวล speed อะเยอะนะแต่ว่ามันก็ช้าอยู่ดีฮะตัวนี้โคตรช้าเลยผมว่าช้ากว่าเควสซอยอีกอะนะฮะสำหรับอาเจนทวิส บินไปเลยบินไปเลย ก็ชิวๆกันยามเช้านะผมอัดคลิปยามเช้าก็เลยแบบ ชิวๆหน่อยละกันนะฮะเพิ่งตื่นนอนมาเนี่ย ลงจอดด้านล่างเลยดีกว่านะฮะไปกันเลย บินไปบินไปบินไปถึงยังเนี่ยเร็วเข้าสี่นะเรารีบร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้โคตรรีบเลย ลงไปเลยโอเคฮะ จอดไว้ตรงนี้แหละอาเจนน่ะ แล้วก็เอิมผมต้องซื้อฮะซื้อ item ก่อนแล้วกันนะ กดตรงกระเป๋าฮะเอาได้เป็นนี่มาเฉยเลยนะฮะเป็น Energy นะฮะเพิ่มพวก stamina ให้กับตัวเองนะฮะ เป็น item อันนี้เลยนะฮะ ซื้อมาแล้วสี่สิบ Amber นะฮะ เรามี Amber เยอะมาก โอเคฮะไปกันเลยไปฟาร์มเวลกันดีกว่าเราได้เวลมาคูณสามแล้วตอนนี้ ด้านหน้าอาเจนนี่หว่าแต่ว่าอาเจนมันผมว่ามันกัดยากนะมันกัดโดนยากมากอะ โอเคฮะเตรียมดาบไว้ก่อนละกันเผื่อโดน raptor นะมันตะคุบใส่ ตรงนี้หวัดดีฮะ แมงป่องเวลสิบหนึ่งตัวเรียบร้อยตายนะฮะมาลาดอาเจนหรือเปล่าเนี่ย อาเจนเวลห้าสิบนะฮะตอนนี้กัดไปกัดไป โอ้โหมัน มันบินวนนะมันตีไม่โดนนะฮะ <laughs> แม่งบินวน กระโดดแล้วกันนะกระโดดแบบ combo นะฮะโดดไปโดดไปโดดไป โอ้โหมันไม่โดนว่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะ มันโดนยากมากอะ ตรงนู้นอาเจนกับแมงป่องเฮ้ยมันมาแล้วนี่ว่ะอาเจนเวลร้อยโอ้ยเวลโคตรเยอะนะฮะ อุ้ยถ้าเกิดฟาร์มเวลถ้าเกิดฆ่าตัวนี้ได้แบบได้เวลกระจายแน่นอนเลยนะฮะ ตอนนี้แบบเวลผมก็อัพแล้ว <laughs> อัพไวมากอะถ้าเกิดซื้อไอ้คูณสามมาเนี่ยโคตรดีนะฮะ แต่มันเสียสี่สิบ amber ไงแต่มันก็คุ้มอะนะฮะถ้าเกิดจะฟาร์มตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะฮะให้มันแบบไวๆนะฮะ raptor มานี่ว่าเอาตายเลยฮะ อาเจนตายไปแล้ว เหลือแค่อีกตัวเดียวเฮ้ย raptor มาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะขออัพเวลก่อนแล้วกัน อัพไว้เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมยังไม่อัพดีกว่า <laughs> ฆ่ามันดีกว่าฮะมันเกะกะมาก กัดไปกัดไปกัดไป raptor ตะครุบใส่เลยแล้วกันนะฮะเออเรียบร้อยตายไปดิอ่ะ แล้วก็อาเจนฮะเหลืออาเจนละเวลร้อยอืม โคตรอึดโคตรอึดมันบินวนน่ะเกลียดมันบินวนน่ะ เดี๋ยวก่อนนะต้องอัพเป็น damage ฮะ ผมกะว่าจะเพิ่ม damage ให้เป็นประมาณสักห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ประมาณนี้เลยละกันนะฮะภารกิจของผมในคลิปนี้ คือการเพิ่ม damage ของ raptor ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เสือเวลร้อยยี่สิบว่ะตรงนี้โคตรเยอะอ่ะแมงป่องตายไปก่อนนะ กลับไปเอ้ยโอ้โหโดนตีเดี๋ยวก่อนนะตะคุบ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 แบบ combo โอ้โหมากันอีกแล้วฮะแมงป่องตรงนี้ เย้ย โอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีฮะโดนแมงป่องตีเอาอาเจนตายไปแล้ว กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะมันแมงป่องหนีเฉยเลยฮะแมงป่องไหนหนีไปไหนตายไปฮะ กัดไปกัดไปเซเบอร์ทูธจะเอาหรือเปล่า มาดิมาดิมาดิมาเลยฮะอุ้ยโดนลุมว่ะ โดนลุมเฮ้ยโดนลุมโดนลุม แล้วไงแล้วไงล่ะตะคุบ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 กระโดดเตะกระโดดเตะโดดเตะแม่งเลยฮะโดดเตะไปเลย โอ้ยตัวนี้อึดมากเออเรียบร้อย อย่ามาซ่ากับ raptor นะ alpha raptor damage จัดไปเยอะๆเต็มที่อะ damage โอเคฮะไป let's go มีคาโน่ไปแถวนี้ทำไมไม่มีคาโน่แล้ว หรือว่ายังไม่เกิดหรือเปล่าคาโน่ นั้นก็ต้องวิ่งกันต่อไปแล้วกันนะวิ่งหา ด้านบนนี้มีหรือเปล่าคาโน่อะไม่ก็เจออัลฟาก็ได้ฮะอยากตบอัลฟามากอะ ทำไมมันไม่ค่อยเจอพวกอัลฟาเลยวะให้เจอทีเล็กกว่าด้านหน้านะฮะ แป๊บหนึ่งขอเพิ่มเลือดให้เต็มก่อนแล้วกันนะเพิ่มไปเพิ่มไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป เราต้องเพิ่มเลือดให้เต็มนะฮะตอนนี้โอเคเรียบร้อยไปกันเลยฮะ ทีเล็กสวัสดีเพื่อนกลับมาแล้วนาย กัดไปกัดไปกัดไปไปไหนเล่าเราอยู่นี่นะเออกัดไปเลยกัดไปเลยกัดไปเลย ไงต่อไงต่อฮะทีเล็ก อือกัดโคตรแรงตอนนี้ฮะ ตายเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยแมงป่องมานี่หว่าแต่ก่อนนะขอกินก่อนแล้วกันนะกินไปกินไป จะเอาหรือเปล่าแมงป่องเวลห้านะฮะเรียบร้อยตายไป แล้วก็ตรงนี้มีตัวอะไรบ้างหรือเปล่าตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวต้องวิ่งหานะฮะวิ่งหา พวกคาโน่ อัพเป็น damage นะฮะ อืมเริ่มแรงเริ่มแรงแล้วตอนนี้ damage สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผมจะอัพให้ถึงห้าร้อยไง แล้วก็ตรงนี้ล่ะมีเป็นแมงป่องหนึ่งตัวนะฮะ โดดใส่เลยละกันตะคุบไปฮะ แล้วก็กัดกัดมันเรียบร้อยตาย ด้านล่างนี้ล่ะ อาเจนนี่หว่าไม่โคตรเกลียดอะเฮ้ย raptor ตรงนี้ สวัสดี raptor วิ่งแต่ก่อนนะทำไมกระตกไปตะกี้นี้นะตกใจหมดเลยนึกว่าจะเกมจะหลุดแล้ว <laughs> เวลสิบแต่ raptor ตัวนี้ตายอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะกัดไปเลยแล้วกันนะฮะตายเฮ้ยคาโน่ด้านหน้า แต่ว่าอาเจนนี่แบบ มันเกะกะมันชอบบินตามอ่ะนะฮะอาเจนเวลตั้งแปดสิบห้าโคตรเยอะ คาโน่มาสองตัวเลยนี่หว่าโอ้โหย กัดไปฮะกัดไปเลยกัดไปเลยกัดไปกัดไปกัดไปโอ้โหตรงนี้มัวตัวมาก เวลห้าฮะคาโน่กับเวลสิบตัวหนึ่งอ่ะ กัดไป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 ไปไหนเราเออตายไปดีนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งตรงนู้นกำลังไล่กัดอาเจนนะฮะ ตอนนี้ตายเหรอผมได้ kill วะเนี่ยหรือว่าอาเจนได้ kill วะ ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยอาเจนนี่แบบ โอ้โห แต่ก่อนนะผมโคตรเกลียดอะอาเจนอะมันบินวนอะนะฮะตายไปเลย โอเค แล้วก็ขออัพเวลก่อนแล้วกันนะ อัพเป็น damage ละกันจัดไป เฮ้ยด้านหน้านั้นมันเสือนี่หว่ากับ raptor กระโดดก่อนละกันนะเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยเสือมาตั้งสองตัวหูตรงนี้เสือเยอะจังเลย ตรงนู้น raptor ฮะในน้ำอ่ะ <laughs> ต้องระวัง อย่าเพิ่งมานะ raptor อ่ะ กัดเสือก่อนเถอะโอ้โหทำไมเสือมันอึดมากโอ้ยเสือเวลร้อยห้าสิบป่ะตัวนี้ กัดไปฮะกัดไปกัดไปกัดไปมันโคตรอึดเลยว่ะตัวนี้ฮะ อือหือเราตั้งพันแปดอะ แล้วอาเจนตรงนู้นมาตรงนี้ทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมโคตรเกลียดอะอาเจนอะ เฮ้ยเสืออึดมากอาเจนมาแล้วตอนนี้อาเจนมาแล้วเฮ้ย raptor ก็มาตรงนี้ตะคุบไปโอ้โหโดนแมงป่องเอาโดนตะคุบกลับฮะเอาตายเลย raptor แมงตะคุบปุ๊บตายปั๊บเลยฮะไอตัวนั้น สมน้ำหน้าปะล่ะ แล้วก็อาเจนตรงนี้นะมันฮิวอ่ะหืมผมไปดีกว่า เฮ้ย T-Rex T-Rex ด้านหน้า T-Rex นี่ว่า ขอร่วมแจมด้วยคนสิเพื่อน T-Rex ตรงนี้ เวลหนึ่งร้อยสิบด้วยเวลดีอยู่ฮะ เลือดตั้งสามพันกว่านะฮะแต่ว่ากัดก็ได้อยู่นะ damage เราก็แรงอยู่ฮะ กัดทีเล็กเลยเพื่อนแมงป่องอะกัดมันเลยทีเล็กอะ <laughs> กัดมันเลยเออตีมันเลยเนี่ยเราช่วยกันนะฮะเราช่วยกันนะอย่ามาตีพี่เดี๋ยวน้อง ตีทีเล็กนู่นอ่า กัดหมดถ้าเราแบบเรากัดหมดเลยตรงนี้ กัดไปกัดไปกัดไป เฮ้ยอาเจนมาปะน่ะ อาเจนมาดีกว่า กัดไปฮะกัดไปกัดไปเรียบร้อยทีเล็กตายแล้วแล้วก็อาเจนยังไม่ตายนี่หว่าเอาอาเจนมันฮิวอะมัน มันล้าศพเราอะไออาเจนน่ะ แต่ต้องถอยกันแล้วกันนะผมแบบไม่อยากสู้อะอาเจนมัน มันเสียเวลานะฮะมันสู้ได้นะมันเสียเวลานะเสียเวลาคลิปเปล่าๆเฮ้ย raptor มา raptor มาตะครุบเลยละกันนะฮะเวลเจ็ดสิบห้าด้วย raptor ตรงนี้ กัดไปกัดไปตาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้านหน้า มันต้องคิวมันต้องคิวกระโดดเลย กัดไปโอ้หมุนแล้ว ศพแม่งหมุนไปเลย ต้องอัพเวลก่อนแล้วกันนะอัพเป็น damage อีกฮะจัดไปเริ่มแรงเริ่มแรงแล้วตอนนี้ มา คาโน่ด้านหน้า เข้ามาเลยเฮ้ย raptor มานี่หว่า จะโดนปะเนี่ย กัดไปกัดไปกัดไปเอา raptor ตายก่อนนะฮะสวย แล้วก็คาโน่เวลห้าสิบห้ากับเวลร้อยสิบห้านะฮะ กัดไปกัดไปกัดไป เข้ามาเลยนะฮะคาโน่ เราสู้ไหวนะ นี่ไงเรียบร้อยนะฮะ damage ของ Alpha Raptor ตัวนี้แรงนะ แล้วก็อัพเป็น damage อีกฮะ มาเฮ้ยตรงนู้นคาโน่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ไปฮะไปฮะไปฮะตรงนี้คาโน่อีกหนึ่งตัวมาแล้วกัดไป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 กัดมัน raptor กัดมันเรียบร้อยเวล up อีกแล้วเวล up ง่ายมากฮะถ้าเกิดซื้อคูณสามมาเนี่ยโคตรดีอ่ะบอกเลยนะดีมากอัพ damage ไปละกัน จัดไปนะฮะ โอเคโดดไปหนึ่งที แล้วก็เอ่มตรงนู้นมีคาโน่อีกหนึ่งตัวนะ เอ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่า หวัดดีเพื่อนคาโน่เวลสิบเองตรงนี้โคตรน้อย กัดแป๊บเดียวตายอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนู้น เวลเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เวลสิบห้าว่ะน้อยเกินไปนะ ตัวนี้ เรียบร้อย เฮ้ยเสือเสือมาเสือมาเสือมากัดไปกัดไปกัดไปตายนะฮะอย่ามาซ่านะเสือ กัดไปเรียบร้อย ตรงนู้นมีเป็นคาโน่กับอาเจนนะฮะผมเกลียดมากกับอาเจนนะฮะ มันต้องไปร่วมแจมฮะอ้าวอาเจนตายไปแล้ว <laughs> อาเจนตายไปแล้วนี่หว่าโอ้ อุ้ยคาโน่สามตัวถึงว่าทำไมอาเจนมันแพ้นะฮะมันโดนลุม อ่าเฮ้ยเสือก็มาตรงนี้ เอาดิเอาดิมาเลยกัดไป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 ตายหนึ่งตัวกัดไปฮะกัดไปเฮ้ยตัวนั้นอย่าหนีดินะฮะ คาโน่ไอตัวสีแดงอ่ะ ส้มๆแดงๆอ่ะไอตัวเนี้ยเออตายเรียบร้อยแมงป่องก็มา กัดไปตายนะฮะอีกตัวหนึ่งตรงนี้แมงป่อง เราจะกัดให้หมดนะตรงนี้ เราจะไม่ปล่อยให้มันหนีไป เฮ้ยคาโน่ตรงนู้นเฮ้ยอย่าไปหาอาเจนแล้วนะ มันต้องเคลียร์มันต้องเคลียร์นะฮะ มาเลยเข้ามาเฮ้ยเวลตั้งหนึ่งร้อยเลยตัวนี้หืม เวลเยอะเวลเยอะอยู่ฮะตัวนี้ กัดไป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  อาเจนอย่ามานะเว้ย กัดไปฮะกัดไปกัดไปตายเด้งเลย โอเคครับเวล up เวล up ต้อง up เป็น damage นะตอนนี้คือ damage ตั้งสี่ร้อยแล้วอีกแค่นิดเดียวฮะจะห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คาโน่ด้านหน้านี่ว่า เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะแต่ว่าเวลสิบห้าเวลน้อยเกินไปนะ มาเลยกัดไปกัดไปตาย แล้วก็ตรงนู้น มีเป็นคาโน่อีกแล้วฮะเอ้ยมันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปหาตัวอื่นนะฮะ น่าจะเป็นพวกอาเจนนี่ไงล่ะอาเจนตรงนี้นะ มาเลยกัดไปแมงป่องมาเลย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 กัดไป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 นะฮะ โคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะตอนนี้แบบมันมากกันเล่น raptor เนี่ยผมชอบนะ raptor อ่ะ ตัวที่ผมชอบที่สุดคือก็น่าจะเป็น raptor นี่แหละ <laughs> นะฮะผมโคตรชอบอ่ะ กัดไปกัดไปกัดไปตายนะฮะคาโน่แล้วแต่อาเจนนะกับแมงป่องตรงนี้โอ้อาเจนมันฮิวอะ แล้วก็ฆ่าแมงป่องก่อนละกันนะฮะกัดไปตายเรียบร้อยไปดีกว่าไม่อยู่ละ ตรงนี้มีเป็นคาโน่กับเสือ แล้วก็แมงป่องอาเจนก็มีฮะอาเจนอีกแล้ว ทำไมอาเจนมันเจอแบบทุกพื้นที่เลยในเกาะคาโน่เนี่ยฮะ กัดไปกัดไปตายหนึ่งตัวฮะคาโน่เสือก็ตายไปแล้ว เรียบร้อยโอ้โหอาเจนมันก็สองตัวแล้วฮะตรงนี้ เย้ย อือหือแต่ก่อนนะขอ up เวลก่อนแล้วกันนะ up เป็น damage นะฮะ ผมเกลียดไออาเจนพวกนี้ว่ะแต่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปแล้วไม่อยู่แล้วฮะไปดีกว่า จะเอาวะแล้วเนี่ยตัวนี้ฮะจะเอาเหรอ แม่งรำคาญมาก ตามติดจากเจ้านี่นะตัวนี้ กัดไปเรียบร้อย อะโถเว้ยมันชอบตามมันชอบบินตามพวกอาเจนเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลยนะ raptor เรียบร้อย มีอีกปะเนี่ยแถวเนี้ย อืมเฮ้ยด้านล่างนี่หว่าด้านล่างด้านล่างด้านล่างนะฮะมันต้องร่วมแจมด้วย เรามาแล้วเพื่อน ค่อยๆเดินไปฮะไปเลยวิ่งไปเลย มาเลยฮะคาโน่กัดไปกัดไปแมงป่องก็มา เราให้ลุมเลยนะฮะกัดไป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 มาเลยเข้ามาเข้ามากันให้หมดนะฮะตรงนี้ ตายหนึ่งตัว กัดไปกัดไปกัดไป ตาย level up นะ เฮ้ยเฮ้ยแมงป่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ตกคุบไปเลยฮะเรียบร้อยตาย แล้วก็ up เป็น damage อีกแล้วกันจัดไปนะฮะ อืม ด้านหน้ามีเป็นอาเจนนี่หว่า ผมไม่เอาฮะผมไม่ยุ่งฮะแต่ก่อนโดดก่อนแล้วกันมันมันชอบ bug bug กันนะฮะเวลานั่ง ด้านหน้าคาโน่กับเสือ เรามาแล้วเพื่อนเปิดก่อนได้เปรียบแล้วกันนะคาโน่เวลแปดสิบห้าตัวนี้ โอ้ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะมาลุมแล้วมาลุมแล้วเฮ้ยเวลร้อยสี่สิบนี่หว่าอีกตัวนึงอ่ะอือหือ กลับไปกลับไปเสือตายแล้วก็คาโน่ก็ตายไปฮะแต่ก่อนนะเกม save ทำไมเนี่ย กำลังมันเลยตอนนี้กัดไปกัดไปกัดไปเข้ามาเลย อือหือ damage เราแบบแรงมากอะ อัลฟาคาโน่เราแบบเฮ้ยอัลฟาแรปเตอร์อัลฟาคาโน่อะไรล่ะพูดผิดอีกแล้วฮะ อัลฟาแรปเตอร์เราอะแบบ damage แรงมากเลยนะฮะ กัดไปกัดไปเฮ้ยเสือเวลร้อยสี่สิบห้าฮะตัวนี้เฮ้ยอย่ามากัดผมสิ แม่งกัดทีนึงแบบ ตัวแม่งเด้งไปนู่นแล้วฮะเนี่ยมันมัน bug แอนิเมชันแหละ เย้ยเฮ้ยอย่ากัดอย่ากัดเราอย่ากัดเราอย่าเพิ่งสิอือหือเอาไอตัวนี้ตายไปแล้วฮะ <laughs> ไอตัวนู้นยังไม่ตายเลยไอตัวนี้มันตายก่อนแล้ว โอเคเรียบร้อยโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ อัลฟาแรปเตอร์แล้วฮะเหนื่อยมาก อัพเป็น damage นะฮะ โอ้แมงกะพรุนแถวนี้มันเยอะจังเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีแมงกะพรุนโอ้โห วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนะตรงนี้ ขอร่วมแจมด้วยคนตรงเนี้ยกัดไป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  กัดมาเลยอัลฟาแรปเตอร์เฮ้ย raptor มาฮะตรงนี้ อือหือตายไปก่อนฮะ raptor เอามาลงไปทำไมเอาโดนช็อต <laughs> โดนช็อตคาโน่โดนช็อตโดนแมงกะพรุนช็อตเฉยเลยฮะผมไม่ลงไปหรอก นะเดี๋ยวโดนช็อตตายไม่ได้ damage มันโคตรแรงอ่ะนะพวกแมงกะพรุนอ่ะแรงมาก มาดีมาดีมาเลย เราต้องยิงคาโน่นะฮะเอ้ยมันตายแล้วหรือเปล่าน่ะคาโน่อ่ะ มันตายแล้วนี่หว่านะฮะเอ้ยมันยังไม่ตายเย้ย เสือมาด้านหลังนะแล้วก่อนนะ มาเลยเพื่อนกระโดดตะครุบไปหนึ่งทีแล้วก็กัดไปกัดไปตายนะฮะตายไปแล้วคาโน่เสือก็ตายตามไปด้วยอ่า เฮ้ยอาเจนจะเอาหรือเปล่านะฮะ แต่เราไม่เอาอ่ะอาเจนแม่ง กัดยากมากนะบินไปนู่นแล้ว ผมไปดีกว่าไม่อยู่แล้วตรงนี้อาเจนมันแบบมันเสียเวลาฮะ ในเกมก็ใกล้มืดแล้วฮะตอนนี้ ไม่ยังตามอีกอ่ะโอ้โหเสือก็ตามมาตรงนู้นตามมาสองตัวนะ โหอาเจนมันโคตรเยอะเลยแถวนี้ เฮ้ยคาโน่คาโน่คาโน่ หวัดดีนายคาโน่กัดไปกัดไปกัดไป เข้ามาเลยกัดไปฮะกัดไปฮะมันมากตอนนี้นะฮะโคตรสะใจเลยมาอัพเป็น damage อีกฮะตอนนี้ อัพไปเลย damage ยังไม่ห้าร้อยฮะเอา <laughs> ทำไมอาเจนมาตายอ่ะ มันตายตั้งแต่เมื่อไหร่นะอาเจน อืมแล้วก็กินเลยแล้วกันฮะเฮ้ยผมไม่กินดีกว่าผมไปละของเต็มมาเดี๋ยวของเต็มไง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยแมงป่องมีการชูไม้ชูมือนะฮะ เข้ามาเลยกัดไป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 ตาย แล้วก็ตรงนี้ แมงป่องอีกแล้วฮะ ชูไม้ชูมือเหรอเพื่อนกัดไปฮะกัดไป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 อ่า แล้วก็เฮ้ยแมงป่องอีกแล้วว่ะไม่เอาดีกว่าฮะมันจะมืดแล้วอ่ะ ทำไมพวกทีเล็กทำไมยังไม่เกิดนะฮะแบบเกิดยากมากเลยฮะทำไมทีแบบเอาตัวอื่นมาทำไมเจอเยอะจังเลยฮะพวกทีเล็กเนี่ยฮะ ด้านหน้านั้นมันแมงป่องนี่มา เข้ามาเลยนายกัดไปกัดไปกัดไปตาย นะฮะ ไป let's go let's go let's go <laughs> ไอตรงนี้มีเป็นอาเจนนี่ว่าไม่เอาฮะแล้วไปยุ่งด้วยฮะอาเจนเนี่ยมันตีมันยากนะ ด้านบนก็อาเจนเหมือนกัน มีเสือด้วยนะแถวนี้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ยคาโน่นี่ว่า อัลฟาปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ฮะตัวธรรมดา <laughs> เฮ้ย raptor raptor มากัดไปกัดไป จะเอาหรือเปล่าเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งฮะอุ้ยตรงนี้เยอะมาก หืมอดีมาฮะกระโดดกลับเลยแล้วกันนะกระโดดมากระโดดกลับไม่โกงอ่ะตายไปเลย จะเอาหรือเปล่านะฮะตายสะใจมากนะฮะ กัดไปกัดไปแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยอาเจนมานี่ว่า เสือก็มาฮะ แต่ว่าอาเจนนี่แบบเลเวลตั้งหนึ่งร้อยเลยอะ กัดไปกัดไปเสือตายไปก่อนฮะอาเจน เข้ามาเลย เฮ้ยอย่าอย่ามากินศพมันกินไปแล้วฮะมันเพิ่มเลือดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันต้องกะจังหวะดีๆอ่ะ สับไปหนึ่งทีแล้วกันนะ ไม่ตายแบบมันฮิวว่ามันฮิวมันขี้โกงสับไปหนึ่งทีสับไปตายเฮ้ยคาโน่มาเอาคาโน่โดนสับไปด้วยฮะโดนลูกหลงหรือเปล่าเนี่ย กัดไปกัดไปกัดไปนะฮะโอ้ยดูท่านั่ง ตอนนี้ damage ของ raptor ผมก็ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะตอนนี้อ่าก็ ไปฟาร์มมาเมื่อกี้นี้ฮะ ด้านหน้านี้เป็นตัวอะไรหรือเปล่านะฮะเราก่อนนะ เดี๋ยวต้องทิ้งของฮะเพราะว่าหนักมาก โอเคไป let's go ด้านหน้ามีตัวอะไรหรือเปล่า แถวนี้ทำไมมันโล่งจังเลยฮะ โคตรโล่งเลย เอ่อเฮ้ยอาเจนด้านบนนี่หว่า แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตรงนี้มีเสือด้วยฮะ กับแมงป่องตรงนี้ กัดไปกัดไปเข้ามาเลยฮะ damage เราโคตรแรงอะตอนนี้ ตาย ตายกันให้หมดนะตรงนี้ แล้วก็เสือเสือมาเสือมากัดไปกัดไปอือแป๊บเดียวตายนะฮะ ตรงนู้นอาเจนเราไม่ยุ่งนะฮะอาเจนเราไปดีกว่า รู้สึกแบบ แหลกๆนะตอนนี้แบบเครื่องร้อนมากเลยเล่นมานานมากฮะ เฮ้ย raptor นี่หว่า raptor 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 กี่ตัวเนี่ยสองตัวนะฮะไอ้สามตัวนี่หว่าไม่ใช่สองตัว อีกตัวหนึ่งมันอยู่ด้านหลังฮะ กัดไปกัดไปเอาโดด <laughs> โดดใส่ใครอะฮะ อืมโดดว่าวหรือเปล่านะฮะโดดวืดเออ ตรงนู้น raptor กัด ตะครุบไปหนึ่งทีแล้วกัน แล้วก็กัดไป อีกหนึ่งตัวตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนนี่ไงโดนแล้วฮะโดนแล้วตายอาเจนอาเจนก็ตายนะ เรียบร้อย เวลไกล up แล้วฮะตอนนี้ แต่ว่าไอ้ที่เวลเนี้ยไอ้คูณสามใกล้หมดแล้วฮะตอนนี้ มันได้สักแค่หนึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะฮะ กัดไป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 แมงปองกัดไปฮะกัดไปเรียบร้อย แล้วก็เสือนะด้านหลังตรงนี้กัดไปกัดไปเรียบร้อย โหทำไมอาเจนตรงนี้โคตรเยอะเลยฮะมีคาโน่ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ใจเย็นใจเย็นนะฮะเราไปก่อนละกัน เมื่อมันตามมาอ่ะมันไปนู่นแล้วฮะ แต่ว่าผมจะเอาคาโน่ไง จะเก็บเวลจากคาโน่นะฮะตรงนี้เวลเก้าสิบห้า กัดไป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 เลยตายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็แมงป่องตรงนี้ จะเอาหรือเปล่าแมงป่องนะฮะ อาเจนนี่แบบก็ฮิวแบบรัวๆเลยนะฮะตรงนี้ อือหือไอตัวนี้มันใกล้ตายแล้วอะเนี่ยไอตัวเนี้ย อาเจนน่ะ เวลสี่สิบอะ มันกัดไม่โดนอะ ไปดีกว่านะแม่งกัดไม่โดนเลยมันตามมาปะเนี่ยไม่ตามมานะ ผมไปดีกว่าเดี๋ยวมันตามมา ตรงนี้ raptor ด้านหน้ากระโดดตะครุบเลยละกันเวลห้าสิบนะฮะ raptor ตรงนี้ตาย แล้วก็ตรงนู้นแต่ก่อนนะขออัพเวลก่อนละกันนะ เอา damage สักขั้นหนึ่งละกันนะโอเคพอละเฮ้ยเสือเสือเพิ่งดิเสืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> กำลังอัพเวลอยู่นะฮะมากัดเราเฮ้ยอาเจนก็มาว่ะ มากันเต็มนะอาเจน กัดเสือแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค เอาอาเจนตายนี่หว่ากัดโดนอาเจนตรงนี้นะกัดไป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  เรียบร้อยนะฮะ กัดไปกัดไปเลยกัดไปเลยนะฮะ มันกัดไม่ค่อยโดนว่ะมันฮิวเลือดแบบเรื่อยๆนะฮะผมไปดีกว่า ตรงนี้แมงป่อง กัดไปกัดไปกัดไปโอ้โหแม่ง มันฮิวอ่ะมันฮิวเลือดนะ กัดยังไม่ตายสักทีเลยเนี่ยพวกอาเจนนะฮะ อืมแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะมันเริ่มเยอะแล้วตรงนี้มันเริ่มเยอะแล้วไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไปไปไป ไอ้คาโน่สวัสดีเพื่อน เรามาขอร่วมแจมด้วยคนนะคาโน่ กลับไปเรียบร้อยตายนะฮะ ไปอาเจนดีกว่าไม่เอาฮะเราไม่ยุ่ง ไปละ ถอยกันถอยก่อนนะฮะ มีพวกทีเล็กปะเนี่ยทีเล็กสักเวลสักร้อยห้าสิบอะ <laughs> มีไหมฮะแถวนี้ไม่ก็อัลฟาพวกอัลฟาคาโน่ไม่ก็อัลฟาแรปเตอร์ก็ได้นะฮะอยากเจอมากเลย แต่มันก็ไม่เกิดนะยังไม่เกิดเลยอะเกิดแบบยากมากอะพวกอัลฟา เฮ้ยตรงนี้ คาโน่คาโน่กัดไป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 ตัวแม่งเด้งแล้ว มีอีกปะเนี่ยพวกคาโน่อะ ไม่เจอพวกทีเล็กเลยว่ะทีเล็กแม่ง ผมวิ่งวนมาก็ยังไม่เกิดนะ เกิดยากมาก มีแต่อาเจนนะมันเกิดเยอะมากนะฮะ แล้วก็เสือตรงนี้ด้านหน้า สวัสดีฮะ กัดไปโดดกัดโดดกัด <laughs> ไม่โดนว่ะเรียบร้อย แล้วก็ตรงนู้นไงฮะคาโน่หนึ่งตัว เราต้องรีบไปคิวมันนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอาเจนนี่จะมาปะเนี่ยอย่ามานะเพื่อนอาเจนน่ะ กัดไปฮะกัดไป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 แล้วอัลฟาแรปเตอร์กัดไปเลยกัดไปเลย โอเคเรียบร้อยตายนะฮะเฮ้ยอาเจนมานี่หว่า ว่าแล้วไงมันต้องมา โอ้ตรงนี้แบบลุมตะลุมบอลกันเต็มแล้วตรงนี้โอ้โห โคตรเยอะตรงนี้อะไรกันเนี่ยโอ้โหกัดไปฮะกัดไปเลยฮะกัดไปเลยเข้ามาเลยเอาเกม save อีกอย่าเพิ่ง save สิโอเคคาโน่ตายไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตรงนี้แมงปองแมงปองกัดไปกัดไปกัดไปโอเคฮะ ตายไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้แบบเอา <laughs> อาเจนตายไปแล้วฮะ โอ้มันฮิวได้อะมันฮิวทันนะฮะ โอเคกัดไปกัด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  แล้วก็ด้านหลังด้านหลังเข้าอะหลังเข้าหลังเข้า ตัวนี้แบบมั่วตัวกันมากเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งสิเพื่อน โอเคใครตายไปเนี่ย น่าจะเป็นเสือนะตายไปหนึ่งตัวแล้วก็แมงป่องก็ตายไปแล้ว แมงอาเจนก็ฮิวจังเลยฮะอาเจนเนี่ย ฮิวกันจริงๆพวกนี้เราต้องสับซะแล้วมั้งนะฮะอาเจนอ่ะสับไปสับไปเรียบร้อยตายหนึ่งตัว ดาบผมเนี่ยแบบแรงมากเลยฮะโคตรแรงอะบอกเลยฮะดาบอันนี้ ได้มาจากการฆ่า Terror Bird นะฮะไอ้ดาบอันเนี้ย โอ้โหดูท่านั่งหรือท่านั่ง bug อีกแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยอาเจนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อือหือเฮ้ย raptor มา raptor มานี่หว่าเย้ยกระโดดตะครุบฮะไม่โดนว่ะ มาสามตัวเลยฮะได้มาหนึ่งตัวกัดไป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 เข้ามาเลยฮะกัดไปเวลตั้งร้อยสิบห้าอุ้ยโดนตะครุบเลยฮะตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะเราอึดมากเกาะละสองพันนะ <laughs> นะฮะ พลังเกาะละสองพันนะรวมๆกันอะสับไปหนึ่งทีแล้วกันนะฮะเออ สับไปสับไปสับให้หมดฮะตรงนี้อาเจนเข้ามาเลยตาย เรียบร้อยนะฮะฟาร์มเวลให้ตัวเองด้วยแล้วกันตอนนี้ เอาเกาะพังนี่หว่า เกาะเสื้อพังไปแล้วฮะอือ โอเคฮะเรากลับดีกว่าตอนนี้มันใกล้มืดอีกแล้วฮะในเกมนี้ จะต้องอัพเป็น น้ำหนักก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเร็วเข้าสิเร็วเข้าสินะฮะ มันมีแอนิเมชันทำให้เสียเวลานะฮะในการอัพเวลหนึ่งทีเนี่ย แล้วก็ตรงนู้นเป็นคาโน่นะฮะ มันต้องร่วมแจมนะฮะคาโน่สองตัวเลยตรงนี้ กัดไปกัดไปกัดไปตายหนึ่งตัวเอาเสือตายนะฮะ double kill เลยเมื่อกี้นี้นะฮะ เฮ้ยอาเจนมานี่หว่า อือ หืมเวลโอ้โห ร้อยสี่สิบห้านะอาจจะตัวนี้โคตรเยอะ แต่ต้องฆ่าส่งท้ายนะเออมาเลยฮะเข้ามาเลย กัดไปกัดไปกัดไปโอ้โหมันกัดไม่ค่อยโดนอ่ะมันอยู่บนฟ้า มันต้องเล็งดีๆอ่ะมันต้องใช้จังหวะนะในการโจมตีอ่ะ แบบนี้ กัดไปกัดไปกัดไปนะฮะโอ้โหโดนแค่ นิดเดียวเองอ่ะ โดนแค่แบบทีเดียวเองอ่ะ โอเคโดนไปสองทีแล้ว แล้วก็มาทางนี้ฮะ บินมาเลยบินมาเลยบินมาเลย หนึ่งทีโอ้โหโดนแค่หนึ่งทีว่ะ มันต้องอีกฮะอีกฮะอีกฮะมาเลยกัดไปกัดไปอือหืออีกแค่นิดเดียวฮะตอนนี้ รอฮะรอฮะรอฮะแล้วก็มาเลยกัดไปกัดไปอือหือ อีกแค่สามทีหรือเปล่านะฮะ อาเจนน่ะ หนึ่งทีโอ้โหไม่โดน ทีที่สองไม่โดนว่ะ ไม่เสียดายมาก ทีนี้แหละโดนเล่นแน่นะ หนึ่งที สองทีเรียบร้อยตายนะฮะ แต่ว่าเวลยังไม่อัพเลยฮะตอนนี้เวลอัพยากมาก จะต้องเอ่มเพิ่มเลือดนะฮะ ปั๊มไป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 นะฮะปั๊มเลือดไปแล้วกัน โอเคฮะเรียบร้อยแล้วก็ต้องทิ้งของออกฮะมันหนักมาก ไปเรากลับบ้านดีกว่าฮะตอนนี้แบบมันใกล้มืดแล้วฮะ โอเคฮะก็ผมก็ได้ถึงที่บ้านไปที่เรียบร้อยฮะก็กว่าจะมาได้ก็นานมากเลยนะฮะแล้วก็ไอไอเทมคูณสามที่ผมซื้อมาก็หมดแล้วนะฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย